ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะพูดถึง multiplexer นะครับ multiplexer นะครับ multiplexer แล้วก็ demultiplexer นะครับ อันนี้เรียกย่อๆนะครับว่า mux นะครับ อันนี้ก็ demux พูดถึง mux ก่อนนะครับ mux เนี่ยครับก็คร่าวๆนะก็คือเป็นวงจรนะครับที่ใช้เลือกนะครับ คือมันจะมีถ้าดูบล็อกไดอะแกรมนี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะมีส่วนหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับเป็น input นะฮะสำหรับเลือกนะครับ สมมติอันนี้สองบิตใช่ไหมครับ ก็จะมีได้ทั้งหมดสี่นะฮะสี่ choice นะฮะที่มันเลือกได้นะครับ ว่าเนี่ยฮะจะเอาข้อมูลตรงอันไหนนะครับ ช่องไหนเนี่ยออกไปตรงนี้นะครับ ออกไปที่ตรง y ตรงนี้นะครับ เช่นนะครับ ตรงนี้อาจจะถ้าเกิดว่าตรงนี้ เอส หนึ่ง เอส ศูนย์ เนี่ยเป็นศูนย์ทั้งคู่เลยนะครับ ก็เอาช่อง ดี ศูนย์ ออกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น ศูนย์ หนึ่ง นะฮะก็เอาช่อง ดี หนึ่ง ออกไปนะครับ ถ้าเป็น หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ก็เอาข้อมูลในช่อง ดี สอง ออกไปนะครับ ถ้าเป็น หนึ่ง หนึ่ง ก็เอาข้อมูลในช่อง ดี สาม เนี่ยออกไปที่ input ไอ้ตัวทีที่ output นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเขียนเป็น truth table นะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ย input มันมีทั้งหมดอยู่หกนะครับหกตัวนะถ้าเขียนเป็นตารางความจริงมันจะใหญ่มากนะครับ ก็คือเป็นสองกำลังหกนะครับสองกำลังหกก็คือหกสิบสี่แถวนะครับ แต่ว่าอันนี้ขอเขียนแค่นี้พอนะฮะเขียนแค่เฉพาะ เอส หนึ่ง กับ เอส ศูนย์ พอนะครับ ก็คือถ้ามีค่าตามนี้นะครับ ถ้า เอส หนึ่ง เอส ศูนย์ เนี่ยนะครับ มีค่าเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะฮะ output ก็เท่ากับ ดี ศูนย์ นะครับ ก็คือค่าตัวอื่นเนี่ยนะฮะ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม มันเป็นเท่าไหร่เนี่ยไม่สนใจนะครับ สนใจเฉพาะว่าตรงนี้ y เท่ากับ ดี ศูนย์ เท่านั้นนะครับ ถึงบอกว่าสามารถเขียนตารางความจริงเนี่ยให้เล็กลงได้นะครับ คือเพราะว่ามันมีค่าที่เราไม่สนใจอยู่เยอะนะครับ ก็เลยเขียนมันมาแค่สี่แถวนะ จากที่ต้องเขียนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสองกำลังหกนะครับ หรือหกสิบสี่แถวนะแล้วก็ลดลงเหลือแค่สี่แถวได้นะครับ ต่อไปนะถ้าเกิดว่า input ตรงนี้ตัวเลือกนะครับ S คือ select นะครับ เป็นตัวเลือกบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นศูนย์ หนึ่งนะครับ ก็ให้เอาข้อมูล ดี หนึ่ง ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรามองเนี่ยตรงนี้นะครับ เหมือนกับเป็น S เนี่ยนะครับ เหมือนกับเป็นตัวควบคุมในการเลือกนะฮะ ลองวาดภาพคร่าวๆนะครับว่า ตัวนี้เหมือนกับเป็นตัว ควบคุมนะครับว่า จะเอา S เนี่ยนะครับบอกว่าจะเอาเส้นไหนเนี่ยออกไปที่ Y ดีนะครับ เช่นบอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าตอนนี้ศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมครับก็เอานี่ครับ เอา D ดี หนึ่ง ออกที่ Y ตัวที่ ดี ศูนย์ ออกที่ Y นะครับถ้าเกิดเป็นศูนย์ ศูนย์ทั้งคู่นะ มันก็จะมีการเลือกสายสลับไปที่ตรงนี้ครับเอา ดี ศูนย์ ยิงไปที่ ที่ที่ y นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นศูนย์ หนึ่งนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เลือกเอาตัวนี้เข้าไปที่ y นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ นะครับอันนี้ก็เป็น ดี สอง นี่ก็เป็น ดี สาม นะครับ อันนี้ก็คือคือ mux นะครับ หรือ multiplexer นั่นเองนะครับ ก็ดูการตัวอย่างการใช้งานนะครับเช่นบอกว่า เรามี อุปกรณ์นะครับสมมติเราวาดอันนี้วาดวาดเป็นรูป mux นะครับรูปนี้นะครับ เรามีอุปกรณ์แบบ เช่นบอกว่าเครื่องเล่นนะฮะ เอ็ม พี สาม นะครับ นะครับเราก็ต่อ output ไปนะฮะเข้า mux นะครับ เรามีเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ พี ซี นะครับ โน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ก็ต่อเข้าไปเข้าไปต่อตัว output เนี่ยไปที่ mux นะครับ เพื่อต่อเขาออกสู่ลำโพงนะครับ ลำโพงอาจจะ เป็นลำโพงดีหน่อยนะก็เลยอ่ะนะครับอยากต่อให้มันเสียงเพราะๆนะฮะแล้วก็อาจจะต่อพวกนี้ฮะ เอ็ม พี สาม ไปที่ mux นะฮะ ลำโพงเอ้ย พี ซี ไปที่ mux นะครับแล้วก็อาจจะพวกเคเบิลทีวีอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับไปที่ mux แล้วก็อุปกรณ์ อาจจะเครื่องเสียงนะฮะพวก ไฮไฟอะไรเงี้ยนะครับนะ ต่อเข้าไปที่ mux นะครับ แล้วก็จะมีตัวเลือกนะครับว่าเนี่ยจะเอา เอาข้อมูลจากไหนออกไปที่ที่ลำโพงนะครับว่าจะเอา เอ็ม พี สาม ไหมหรือจะเอาเครื่องคอมออกไปที่ตัวลำโพงหรือจะเอาข้อมูลจาก อะไรนะฮะจาก เคเบิลทีวีหรือจากเครื่องเสียงติดเครื่องเสียงที่บ้านนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับออกไปที่ mux ก็มีตัวนี้เป็นตัวเลือกนะครับว่าจะเอา เอา input จากไหนออกไปนะครับ เพราะว่าขณะหนึ่งเราเราก็ฟังได้แค่อย่างเดียวถูกไหมฮะเราคงไม่ฟัง พร้อมๆกันหลายๆอย่างใช่ไหมเช่นแบบไม่ฟังทีวีพร้อมกับฟังเพลงพร้อมกับ ฟังเครื่องคอมฟังอะไรนะครับนะมันก็ ฟังได้แค่ทีละอย่างนะครับเราก็ใช้วิธีนี้นะครับแล้วก็ต่อลำโพงดีๆไปนะครับ มันกรณีเรามองนะว่าเหมือนเหมือนกับว่าตรงนี้ครับมันจะมี อ่าตัวนี้คือ source นะฮะ source คือ มันก็เป็นแหล่งของสัญญาณนะครับ ก็จะมี source เนี่ยหลายตัวนะครับเรียกว่าเป็น multiple นะครับ multiple source นะก็ multiple multiplex อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็น mux อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ ปลายทางตรงนี้ครับก็คือเป็น destination นะครับ destination นะครับเขียนไม่ที่ไม่พอนะเขียนอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ก็จะมี single นะฮะ destination นะก็คือปลายทางอันเดียวนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของ mux นะครับเป็นตัวเลือกว่าจะเอาแหล่งข้อมูลอะไรเนี่ยออกไปที่ที่ปลายทางนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับเรื่องของการประยุกต์นะครับทำวงจรนะครับ ทำวงจร combination นะครับแบบง่ายๆเร็วๆนะครับก็ใช้ mux ทำได้นะครับนะ ตัวอย่างนะครับผมผมบอกว่าตรงนี้ผม ต้องการวงจรที่ ที่ให้ output เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งแล้วก็ศูนย์ ศูนย์อย่างเงี้ยนะครับ ทำไงครับ ก็ไม่ยากครับผมก็เอาหนึ่งนะครับมานะครับ เส้นนี้นะครับเป็นหนึ่งต่อเข้า ดี ศูนย์ นะครับถูกไหม ดี ศูนย์ต้องการเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็หนึ่งตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับ ดี สอง ด้วย นะครับนะ เสร็จแล้ว เลขศูนย์นะครับก็ต่อเข้ากับ ดี หนึ่ง แล้วก็ ดี สาม นี่ครับ อย่างนี้ครับ ก็ได้วงจรที่ทำงานตามไดอะแกรมนี้เลยครับนะครับว่า ถ้าเป็นศูนย์ ศูนย์ออกหนึ่งนะศูนย์ หนึ่งออกศูนย์นะหนึ่ง ศูนย์ออกหนึ่งแล้วก็หนึ่ง หนึ่งออกศูนย์ นะครับ วันเขียนมันเลยครับบอกว่าต้องการให้ออกเป็นรูปอะไรเนี่ยครับแล้วก็ง่ายถูกไหมเราเอา mux มาตัวหนึ่งปุ๊บใช่ไหมครับแล้วเราก็ ต่อสัญญาณเข้าไปเลยครับสัญญาณหนึ่งนะเข้ากับช่องที่เราต้องการให้เป็นหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นศูนย์ในช่องที่ต้องการให้เป็นศูนย์นะครับ ก็จะได้ output ตามนี้เลยนะครับอันนี้เป็นการสร้างวงจร combination นะครับอย่างรวดเร็วนะโดยใช้ mux นะครับ ก็มาดูกรณีที่ว่าถ้ามีสาม ตัวเลือกบ้างไอ้เท่านี้ตัวเลือกเนี่ยนะครับมีทั้งหมดสามบิตบ้างนะครับ เป็นไงนะครับ แล้วก็มาดูการ apply กับในการสร้างวงจรที่เป็น combination ที่มีสาม input นะครับ สมมติว่าเรามีสาม input นะครับ ก็คือ เอส สอง นะครับ เอส หนึ่ง เอส ศูนย์ นะครับ แล้วบอกว่าต้องการให้ output เนี่ยออกเป็นตามนี้นะครับ ขอเขียน input ก่อนนะครับ อ่ะสมมติผมก็สุ่มผมผมเขียนมั่วๆขึ้นมาครับตัว output นะฮะเขียนไปนะฮะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะฮะแล้วก็ อะไรดี หนึ่ง ศูนย์อะไรเงี้ยนะฮะเขียนอย่างนี้ไปนะครับสักผมก็สร้างเลขขึ้นมานะครับ จุดหนึ่งนะครับเสร็จแล้วบอกว่าเนี่ยตอนนี้ นี่คือตารางความจริงนะครับผมก็บอกว่าต้องการ สร้างแบบเร็วๆนะครับ ใช้ mux สร้างขึ้นมานะครับ ก็ ต่อวงจรครับตามนี้ครับ ก็ซื้อ mux มาตัวหนึ่ง นะครับ mux ที่ มี input ตรงนี้ตัวเลือกตรงนี้นะครับ สามนะสามบิตนะครับ แล้วสามบิตตัวนี้จะมีขา data เนี่ยครับอยู่ทั้งหมด แปด เส้นนะก็มีเนี่ย ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง นะฮะ ดี สอง นะครับ ดี สาม ดี สี่ ดี ห้า ดี หก ดี เจ็ด นะครับ นะ แล้วก็ output ก็มีหนึ่งนะครับมีหนึ่งเส้น y ตัวเดียวนะครับ ต้องการ เราซื้อ mux มาแล้วนะครับเราต้องการให้ต่อวงจรตามนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เราก็มาถึงปุ๊บเราก็อาจจะมีสัญญาณนะครับ หนึ่งกับศูนย์เนี่ยก็ยิงเส้นลงมาเลยครับนะครับวิ่งลงมาเลย นะครับ แล้วก็ลากครับลากตรงที่เป็นศูนย์เนี่ยเข้ากับช่องที่ต้องการนะครับบอกว่าเนี่ยถ้าเกิด S ทั้งหมดเป็นศูนย์หมดใช่ไหมออกศูนย์นะครับ ก็คือจะมีศูนย์ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถัดไปนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นอะไรฮะศูนย์ศูนย์หนึ่งออกหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็ลากหนึ่งมานะครับใส่ตรงนี้ นะครับ ถัดไปนะครับศูนย์หนึ่งศูนย์นะฮะก็คือ ออกเป็นศูนย์ใช่ไหมฮะแล้วก็เอาอันนี้มานะใส่เข้าไปนะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งออกศูนย์ก็เส้นนี้ครับ เลขสามใช่ไหมศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์คือเลขสี่นะเลขสี่ก็ออกหนึ่งนะครับ แล้วก็ลากไปตรงนี้นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งเลขห้านะครับออกหนึ่ง นะ ดี ห้าเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์นะหกใช่ไหมออกหนึ่งนะครับ ก็ลากไปครับหนึ่ง แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งออกศูนย์นะครับแล้วก็อันนี้เป็น ดี เจ็ด นะครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับต่อวงจรได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นวงจรที่ทำงาน ได้ตาม truth table ตัวนี้เลยนะครับอย่างรวดเร็วนะโดยใช้ mux นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ อาจจะไม่ไม่ใช่วิธีที่ดีนะครับคือ คือมันก็ดีในแง่ที่ง่ายนะแต่ว่าถามว่า ถ้าอาจจะเรื่องความเร็วอาจจะไม่ได้เต็มที่นะครับเดี๋ยวจะพูดถึงต่อต่อไปนะว่า ถ้าเรามี truth table เนี่ยนะครับเราจะใช้พวก gate and or not ธรรมดาเนี่ยนะครับ มาสร้างวงจรได้ยังไงนะครับ บางทีอาจจะสร้างเป็นวงจรที่ทำงานได้เร็วกว่าตัวนี้นะครับ เร็วหมายถึงก็ทำงานได้เร็วนะครับกว่าตัวนี้นะครับ โอเคนะฮะต่อไปก็ demux นะครับ demux ก็ตรงข้ามกันนะครับก็คือ เข้าหนึ่งแล้วออกหลายเส้นนะครับนี่คือ mux คือเข้าหลายออกหนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าเกิด เป็น mux ก็คือตัวที่เป็น demux ก็คือกลับกันนะครับ demux ก็คือเข้าแค่ตรงนี้ด้านนี้ฝั่งนี้หนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ออกมาเยอะแยะนะครับ ก็ดูรูปกันนะครับ demux หรือนะฮะ demultiplexer นะครับ ประมาณนี้ครับ นะครับถ้าเกิดว่ามีตัวเลือกนะฮะ สองบิตนะครับก็จะมีการเข้ามานี้นะครับเนี่ยหนึ่งนะครับแต่จะออกมาเนี่ยสี่ นะครับ ก็คือสมมุติว่าอันนี้นะครับ อันนี้เข้ามาเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เข้ามาเป็น หนึ่งศูนย์แล้วกันนะครับ อันนี้คือเบอร์ศูนย์นะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ มันจะออกที่ช่องเบอร์เบอร์สองถูกไหมครับ ช่องเบอร์สองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งที่เหลือก็เป็นศูนย์หมด นะครับ คือพูดง่ายคือตอนนี้ถ้าเกิดตรงนี้เป็นหนึ่งศูนย์เนี่ยนะครับนะ ข้อมูลที่ที่ขาสองเนี่ยนะครับ มันจะแปรตามตรงนี้เลยนะครับ ถ้า ตรงนี้เป็นหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ออกหนึ่งตามไปด้วยนะครับ ถ้า ตรงนี้นะครับเป็นเป็นศูนย์นะครับ เจ้านี้ก็ออกศูนย์ตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมมติตรงนี้เป็นศูนย์แล้วกันนะ นะครับตอนนี้เป็นศูนย์เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์ตามนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งตรงตรงนี้ก็เป็นหนึ่งตามไปนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยที่ไม่เกี่ยวข้องที่เราไม่เลือกไว้เนี่ยจะเป็นศูนย์นะครับ มันก็อันนี้คือ demux นะครับ ช่อง output ที่เราเลือกไว้เนี่ยนะครับ จะมีค่าตามที่เรา ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ